รัฐบาลไทย มาครบบนร้อยสิบหน่วย รวยให้ดัง สูตรที่สองครับ คนที่อยากถูกสามตัวตรง จำเป็นต้องดู คนที่ไม่อยากถูกก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูมัน ตัดปัญหาไปนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบากใจ ไม่ต้องเหนื่อย มาดูสูตรที่สองกันนะครับว่ามันชน กับสูตรที่หนึ่ง กี่ตัว คนที่ขอมาก็คงจะมี เทคนิคในการเลือกการตัดอาจารย์ก็ทำมาให้ทั้งหมด กี่ชุดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดชุดนะ เป็นกำไร ชีวิต ถ้าคัดถูกอย่างสามตัว งวดที่แล้วนะที่เจ็ดตัวมาครบนะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะโพสต์ต่อครับแต่ว่าเอานี่ก่อนตามคำขอไปก่อน เป็นการศึกษาอีก แนวหนึ่งครับงวดที่หนึ่ง ออกแปดเจ็ดสามนะมาครบ งวดที่สองออกเก้าศูนย์เจ็ดนี่ก็มาครบ งวดที่สาม ออกเก้าศูนย์หกนี่ก็มาครบ เดี๋ยวจะมีแต้มร้อยสิบ ร้อยหน่วย อีกนะ แต้มร้อยสิบหน่วยเข้า เป๊ะเป๊ะโป้งเดียวสามร้อยงวดใช่ไหมครับ สามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบงวด ใครที่จำได้ก็คอมเมนต์กันบ้าง ว่าจำอะไรได้บ้าง อัลไซเมอร์ไม่รับประทานซะแล้วเนาะ ดีครับเป็นการรับสมอง ศูนย์หนึ่งเก้ามีครบ ไม่ใช่ว่าวันๆนั่งเหม่อไป ลอกการบ้านเพื่อนไปวันๆไม่ได้ มันต้องคิดเองเงินตัวเอง อย่าไปเชื่อครับไอ้ช่องมันบางช่องขี้โม้ นะครับ ไม่เหมือนกับช่องนี้ ช่องนี้ขี้คุยซ้ำเมื่อไหร่ วันที่หกครับออกสองเจ็ดสอง มีดีให้คุยครับเพราะว่า ทุกวิดีโอจะต้องคุยกัน มีดีจะต้องคุย นี่เข้าอะไรนะสองเจ็ดสองงวดที่เจ็ด ถ้าไม่คุยแล้วจะรู้เรื่อง เหรอ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ต้องคุยกันครับ แปดเจ็ดสอง มีครบ นี่ หวยไม่รู้จะออกอะไรใช่ไหมครับพอออกมาโอ้พระเจ้า มันเข้าจริงๆหรือบางงวดโอ้พระเจ้ามันไม่เข้าเลย บางสูตรเห็นไหมครับ แต้มสิบหน่วยพาลงเหว นี่แหละครับ อย่าเชื่อสูตรใดสูตรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องกันไว้บ้าง วันที่แปดออกหกศูนย์ห้า มีครบนะ วันที่เก้า ออกห้าสามศูนย์นี่ก็มีครบ สูตรที่สองนะ นี่รวยให้ดังนะจำชื่อนี้ไว้นะ ถ้ามันผิดเดี๋ยวก็จะสร้างสูตรใหม่มาแซม แต่ชื่อนี้ยังคงอยู่ครับ แล้วจะมีอีกหลายชื่อตามมาต่อไปครับอีกหลายสูตร จะตั้งชื่อแอด เป็นตัวนำนะครับ แอดปารวยแอดเทวดา แอดอะไรต่างๆเนี่ยออกสี่ห้าสามมาครบ วันที่สิบเอ็ด ออกเจ็ดแปดสองก็มาครบ เราต้องคุยกันครับถ้าอยากถูกสามตัว อาจารย์จะ ทำเป็น วิทยาทานให้นะครับ วันที่สิบสอง สี่เจ็ดแปด สิบออกสี่เจ็ดแปดมาครบ งวดที่สิบสามออกแปดหนึ่งสองนี่ก็มาครบ ปีหกหกแล้วก็ใกล้จะปลายปีในเลขมันออก เพี้ยนเพี้ยนชอบเบิ้ลนะครับ มีใครชอบเบิ้ลมั่งยกมือขึ้น งวดที่สิบสี่ออกสองศูนย์สองนี่ นี่หามเลย เบิ้ลจนหมดแรงแล้วก็หามฮ่าฮ่าฮ่า เบิ้ลจนหมดแรง คิดว่า ตายไงก็หามส่งโรงพยาบาล พอไปถึงเอากูมาทำไมกูแก้หมดแรง นี่ เมื่อกี้หามนี่มาเบิ้ลคู่หน้า ออกสี่สี่หก เห็นไหมแล้วไปเบิ้ลล่างอีกสองอุ้ย มันจะไม่หมดแรงได้อย่างไร สิบหก ออกเก้าห้าหนึ่ง มีเก้ามีห้ามีหนึ่ง สิบเจ็ด อ้าวเบิ้ลอีกแล้ว หมดแรงไม่ดันเท่าไหร่งวดเดียวตอนนั้นมาเบิ้ลต่อเบิ้ลหน้าด้วยนะ นั่นแน่ เอาละงวดนี้ หนึ่งธันวาหกหก หนึ่งธันวาหกหก สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง มันจะมาครบมันจะเบิ้ลหรือยังไงก็นะจนไว้ดูก่อน สิ่งที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอ จนแปดตัวดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาจนเจ็ดตัว แล้วมาดู เลขมาร้อยสิบมาร้อยหน่วย ต้องมีสมุดด้วยครับ ถ้าไม่มีสมุดก็ไอ้จดไอ้ข้างข้างฝาเลยครับหน้าบ้านหลังบ้าน ชาวบ้านผ่านมาก็จะได้รู้ว่าเราเก่งเลขคณิต วงเล็บไปด้วยว่า ไม่ได้บ้าหวยนะ อืม ดีไม่ดีมีคนมาเยี่ยมบ้านท่านทุกวันนะมาดูเลขข้างฝานั่น อาจจะกลายเป็นคนดังก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ สักแป๊บตำรวจก็มาด้อมๆมองๆอ้าวไปกันใหญ่แล้ว สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ สูตรที่สอง จำไว้นะครับ สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง อ้าวเดี๋ยวต่อไปพบกับสูตรที่สามต่อ จะ พยายามทำให้ทันครับ พอทำเสร็จแล้วทุกคนเอามาชนกันเองนะ ชนเหมือนเลข ที่มางวดที่แล้วนั่นแหละ ลองดูครับลองดู อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรแนวไหนยังไงนะ วิเคราะห์กันอยู่ ก็มาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน โอเคนะครับ